เสียงสิดังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ หากได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเจ้าของ น้ำพักน้ำแรงว่าซั้น นางเอ้ย บ้านข้อยนะ บ้านข้อยเขาเอิ้นว่ามีคนช่วยเหลือ ค้ำจูนเนาะ บ่ได้เอิ้นว่าน้ำพักน้ำแรง บ้านข้อยคันได้เงินจากผู้อื่นนี่ สิขอบคุณ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณผู้ช่วยเหลือ บ่ได้บอกว่าน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนาะ คันว่าน้ำพักน้ำแรงน่ะเขาเอิ้นว่าใช้แรงแลกเงินเนาะ เออ อันนั้นเขาเอิ้นว่าน้ำพักน้ำแรง แต่คันว่าได้จากการช่วยเหลือ ได้จากคนอื่นช่วยเหลือ เอาให้นะ เขาเอิ้นว่ามีคน อ่า เป็น ค้ำ ค้ำจูนเนาะ ช่วยเหลือ อือ ช่วยเหลือ เอาให้เนาะ เขาบ่ได้เอิ้นว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเนาะ อืม มันใช้คำศัพท์ก็ยังบ่ถูก โอ้ยเนาะ ได้จากน้ำพักน้ำแรงพะนะ ว่าซั้น บัดพอเขาเจ้าจับ อั่น ทันทุกอย่างเหตุการณ์ที่กะล็อกป๊อกแป๊ก ขายข้าวซื้อรถพะนะ พอแต่เขาเจ้ารู้มาบอกว่า แม่โอนช่วย นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าคนช่วยเหลือ บ่ได้ บ่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเนาะ ได้มาจากการช่วยเหลือ ทางบ้านข้อยนี่ อ่า คันว่ามีคนช่วยเหลือก็สิบอกว่าได้มาจากการช่วยเหลือเนาะ บ่แม่นสิว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะ อือ น้ำพักน้ำแรงคือการที่เราเฮ็ดงานหรือว่าหาด้วยตนเองเนาะ อันนั้นคือเขาเอิ้นว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรง แต่คันว่าได้มาจากคนอื่นนี่ เขาเอิ้นว่ามาจากการช่วยเหลือ คนอื่นเอาให้เนาะ บ่ได้น้ำพักน้ำแรงตัวเอง บ่ได้เสียแรงอิหยังเนาะ เออ คำศัพท์นี่ก็ต้องให้มันถูกเนาะ บ่แม่นสิใช้แบบ เออเร่อ แบบว่าสิใช้แนวใดก็ใช้บ่ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง น้ำพักน้ำแรงเขาสิใช้กันแนวใด น้ำพักน้ำแรงนี่การที่เราไปหาเงินเอง เออ การที่เราลงไม้ เว้าง่ายง่ายการที่เราลงมือเอง ลงมือหาเงินเอง เขาเอิ้นว่า เรือ เหื่อบ่ไหล ก็สิบ่ได้เงินเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าได้จากน้ำพักน้ำแรงอันนี้นะ แต่คันว่าเหื่อบ่ไหลแล้วได้เงินนี่ ได้มาจากผู้อื่นเอาให้เนาะ
เอา
สิ่งสำคัญเนาะ อันนี้สิ่งสำคัญเลย ข้อยสิเว้าว่า ก่อนที่เขาจะมารู้จักเจ้าในมื้อนี้อะ ให้เจ้ารู้ไว้ว่าคันบ่มี อ่า พลพ เนาะ แล้วก็คันบ่มี อั่น อั่น บอสเนาะ ที่ออดิชันจนมาถึง อ่า พลพ เนาะ ก็จะบ่มีผู้ใหญ่ใจดีรู้จักเจ้าแม้แต่คนเดียวเนาะ เจ้าสร้าง YouTube มาตั้งสองสามปีเนาะ บ่แม่นน้อยน้อยเนาะ เจ้าสร้าง YouTube มา อ่า หลาย หลายปีว่าซั้นซะ ก็บ่มีผู้ใดรู้ มีอยู่คนรู้จักเจ้า แต่ว่า แต่ว่าก็บ่มีคนที่รู้จักเจ้าคือในปัจจุบันนี้เนาะ ฉะนั้นก็คือสิ่งที่ สิ่งที่ควร บุญคุณยิ่งใหญ่ที่สุด คือแม่เนาะ เพิ่นให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งมาตามฝัน มาแบบเด็กซื่อซื่อ มาแบบเด็กน้อยน่ารักน่ารัก มาแบบเด็กน้อยน้ำตาไหล มาแบบเด็กน้อย อ่า ใส่เสื้อสามตัวร้อย มาแบบเด็กน้อยบ่มีเสื้อผ้าใส่ มาแบบเด็กน้อยฐานะบ้านจน ก็ยังจำตั่วเนาะคำเจ้าของเว้า ข้อยก็ติดตามมาตั้งแต่ย่าง อิหยังเกาะ เจ็ดแปดโล แปดเก้ากิโลก็ว่ากันไป แต่เรื่องเชื่อบ่เชื่ออันนั้นข้อยก็บ่ได้ บ่ได้จะเชื่อหรือจั่งใดก็บ่รู้ดอกพี่น้อง อันนั้นก็แล้วแต่เนาะ แต่สิ่งที่ใส่เสื้อสามตัวร้อย บ่มีเสื้อผ้าใส่ บ่มีเงินติดตัว ก็จนได้ขึ้นไปออดิชัน ก็จนมีเงิน ทางออดิชันเขาก็ให้ ให้มีมาลงมาลัย เขาให้เงินเนาะ ให้ค่า ให้ค่ารถกลับบ้านว่าซั้นซะ แล้วเป็นหยังมาฮอดมื้อนี้ถึงบ่นึกในมื้อนั้น คือคนเราแน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ แต่เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเนาะ ทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไป ไปทางที่ดี เปลี่ยนแปลงว่าเฮ็ดอันใดผิดอันใดถูก ถ้าเรารู้ว่าตัว เรารู้ว่ามัน มันจะผิดไปมื้อหน้า เราก็มีแต่เฮ็ดอันถูก การที่จะว่า การที่ว่า เออ เราเป็นคนของสังคม เว้าแล้วก็ดายเนาะ อ่า เป็นคนของสังคม เป็นคนที่หลายคนรู้จัก ฉะนั้นมันก็ต้องธรรมดาที่ ที่ทุกคนจะ บางคนก็อาจจะชื่นชม บางคนก็ติเตียน บางคนก็อาจจะเว้าว่า มันเรื่องธรรมดาพี่น้อง ถูกบ่ แต่ แต่อยากให้แบบว่าคันจื่อคำเจ้าของเว้าในมื้อที่มา อ่ ฟังพี่เนาะ มื้อมาแล้วก็มื้อเว้าใส่เสื้อสามตัวร้อยบ่มีเงินคำจั่งซั้นจั่งซี้ ไห้ จื่อบ่ที่ว่าเจ้าของไห้ เขาถ่ายคลิปลง TikTok ไห้ น้ำตาไหลตลอด มาอยู่นำ พลพ ก็ เวลาแม่เพิ่นเว้าอันใดที่แบบรู้สึกรับก็ไห้ จื่อบ่ แล้วทุกมื้อนี้มีบ่ บ่มีแบบนั้นคือเข้มแข็ง เป็นคนเข้มแข็ง ต่างจากมื้อนั้น มื้อนี้น่ะ ถูกบ่พี่น้อง อันนี้เราเว้าใน ในสิ่งที่เราเห็นตลอดเนาะ เราเห็นตลอดกับการที่เราติดตามเนาะ ติดตาม อ่า เนาะ นั่นล่ะคือเหตุผลพี่น้อง แล้วก็การทำ YouTube ก็หยุดไปเป็นปีเนาะ ถ้าทุกคนรู้ก็จะรู้ รู้นำกันพี่น้อง ชะงักไปเป็นปีการทำ YouTube เนี่ยชะงักไปเป็นปีเด้อพี่น้อง หยุด หยุดการทำ YouTube เป็นปี สาเหตุญ้อนหยัง ให้คิดซะว่าคันว่าบ่ บ่มี พลพ ในมื้อนั้นก็จะบ่มีชื่อเสียงเจ้าในมื้อนี้เดะ หลายหลายคนผู้ใหญ่ใจดีก็ ก็จะบ่รู้จักเจ้า อยากให้เจ้ารู้ไว้ว่าที่เจ้าได้ เจ้าได้ เจ้าดีในมื้อนี้อะ เพราะบอสและ พลพ ให้โอกาสเจ้า ได้มาอยู่นำเพิ่น เพิ่นจนได้สร้างชื่อเสียงให้เจ้า มีคนรู้จักมากมายก่ายกอง แม่นอยู่เพิ่นบ่ได้เอาเงินให้เจ้าดอก แต่ว่าเพิ่นสร้างชื่อเสียงให้ เพิ่นเฮ็ดเพลงให้ นั่นคือเหตุผล เป็นข้อยข้อยก็ดีใจเดะ มีคนรับเราสร้างชื่อเสียงให้เรา ให้คนรู้จักเรา ให้เราได้เงินได้คำ ให้เราได้มาลงมาลัย ให้คนรู้จักเรามากมายทั่วโลก ให้คิดเอาส่ำนั้นตั่ว โอเค พี่น้อง